ประมาณตีสามครึ่งได้มีการโพสต์รูปภาพของหญิงสาว
ไก่ครับไก่ไก่คุณยายให้มาครับ
กับระบุข้อความบอกว่า
ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว
ตัวเมียน้อยครับ เมื่อคืนนอนจุดๆทั้งคืนเลยครับ
เลี้ยงแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
สุดยอดมากนะครับแล้วก็มีการโพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เลี้ยงด้วยข้าวเปลือกและข้าวสุกสองอย่าง
ทีนี้ เรื่องนี้เนี่ยก็ถูกสังเกตนะฮะว่าทำไมเนี่ยผู้ตาย
เอามาตัว
ถึงโพสต์ลักษณะแบบนี้นะครับ
เท่ากับนกคุ้มพอดีเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าไอ้โพสต์ที่ว่าเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสาเหตุการตายอะไรยังไงหรือไม่นะครับแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยก็เชื่อเลยว่าเนี่ยไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
ตอนนี้โตแล้ว หงอนแดง
อีกเรื่องหนึ่งที่สงขลาตำรวจได้ปิดล้อมจู่โจม
กิน อาทิตย์หนึ่งหรือครึ่งเดือนก็
ที่เคยก่อเหตุ
อาจจะมีอาหารเสริมให้ปวกกินด้วย
สามพี่น้อง มีนาคมปีหกห้าที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะโดยตอนนั้นเนี่ย
ตัวผู้นี่หงอนแดงบอกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียบอกลักษณะว่าเป็นตัวเมียแล้วครับ
มีคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแล้วก็รอดหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมพร ภายหลังเนี่ยมือยิงครับได้มากบดานอยู่กับเพื่อนที่บ้านพักคนงาน
ตัวโตแล้ว เร็วมากเลย
ในสวนปาล์มอยู่ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ตำรวจเขาสืบทราบนะฮะเขาก็เลยไปตามจับมือยิงเนี่ยนะครับ
ตัวผู้สอง
อันนี้เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปจับคนก่อเหตุ
ตัวเมียสอง
ก็คือจับกุมนายสมศักดิ์ปานโพหรือในโลนอายุสามสิบเจ็ดปี
คู่กันพอดี เดี๋ยวจะไปเอาตัวผู้ใหญ่มาแล้วก็ตัวเมียใหญ่มาสักคู่หนึ่ง จะได้เร็วกว่านี้หน่อย จะได้ออกไข่ไวเร็วขึ้น และอีกอย่าง จะได้เป็นนาฬิกาปลุกด้วย จะได้ให้เขาขันบอกเวลา ตื่นเช้าหุงข้าวหุงปลาเตรียมใส่บาตรทันครับ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงครับ
นี่คือภาพตอนที่ตำรวจ
โอเคครับมีอะไรก็เอามาให้กันดูครับ
อิทธิพลมือปืนรับจ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับประภาสมะพร้าวบอนไซเหมือนเดิม
การ สพบ้านจังหวัดชุมพร ที่เกี่ยวข้องจู่โจม
แต่มาวันนี้มาในรูปแบบของไก่ครับ
ตรวจค้นบ้านพักคนงานเลี้ยงวัวภายในสวนปาล์มน้ำมันอยู่ในพื้นที่